สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามแล้วก็ปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมในแต่ละ อี พี นะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับตรงมุมซ้ายด้านบนนะครับผมแล้วก็ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือมุมขวาด้านล่างตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมถูกใจหมายเลขไหนก็จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งใน อี พี นี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รายการด้วยกันนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับพี่ๆจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ อันนี้ออกที่วัดเขาใหญ่นะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรนะครับนี่นะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมมาพร้อมกล่องกำมะหยี่สีเหลืองเลยนะครับพี่ๆแล้วก็ชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมอันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับนี่เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผม สามรายการนะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับถัดมาเป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมออกที่วัดเขาใหญ่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมนะครับผมลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูกันได้นะครับผมมีให้รับชมทุกรายการนะครับผมสำหรับ รูปภาพเพิ่มเติมนะครับพี่ๆนะครับ สวยงดงามครับผมอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับผมในชุดนี้นะครับ ถัดมานะครับผมองค์ที่สามในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ เหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ ที่ระลึกนะครับผมในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่นะครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับผมเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับพี่ๆชุดสามองค์แบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมอันนี้นะครับผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรนะครับผมใบใหญ่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนี่นะครับผม เป็นใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สองใน อี พี นี้นะครับผมพร้อมกรอบไม้แบบนี้เลยนะครับผมที่ผมได้มาจากเจ้าของเดิมนะครับผมได้พระมาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ผมจะลงกล้องให้พี่ๆได้พิจารณาได้ดูได้ชมกันนะครับผมว่า เหรียญนี้สวยหรือไม่นะครับผมพี่ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ส่วนตัวผมดูก็ว่าสวยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับผมดูผิวเหรียญกันได้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ สองนะครับ นี่นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมเขมโกลนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมจังหวัดลำปางนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม พระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้รับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสามนะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปีหนึ่งศูนย์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับผมชุดนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเป็นชุดสามองค์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับชุดกรรมการสามองค์เลยนะครับผม สำหรับเหรียญนะครับผมพระครูวิริยกิตินะครับหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม หมายเลขที่สามแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับอันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับผม ชุดนี้จะมีทั้งหมดสามองค์นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสำหรับแต่ละรายการนะครับ ท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมจะได้รับพระองค์ที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันเลยนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆถัดมาครับผมเป็นองค์ที่สามในชุดนี้นะครับผม นี่นะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับปีหนึ่งศูนย์นะครับ พร้อมเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สามแล้วนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สามแล้วนะครับ นี่นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สี่นะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์ปั้นนะครับผมวัดเครือวันจังหวัดชลบุรีนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมก็ได้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมเนื้อองค์พระกันก่อนนะครับแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับออกมาให้รับชมกันนะครับผมนี่นะครับ สำหรับพระปิดตาพ่อแก้วนะครับผมพิมพ์ปั้นนะครับพี่ๆวัดเครือวันนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม แปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ พระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับพิมพ์ปั้นนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมสำหรับ หมายเลขที่สี่นี้นะครับและนี่ก็จะเป็นการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมหรือว่าใบประกาศนียบัตรของพระปิดตาพ่อแก้วองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ประกาศนียบัตรนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์ปั้นวัดเครือวันจังหวัดชลบุรีนะครับผมเป็นเนื้อผงยอดนิยมนะครับ นี่นะครับผม ท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมใบแบบนี้เลยนะครับผมที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นเหรียญรูปไข่หลังพัดยศนะครับพี่ๆองค์นี้ก็ได้รับรางวัลมาเหมือนกันนะครับหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ เอ่อห้านะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเหรียญรูปไข่หลังพัดยศนะครับปีหนึ่งแปดนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญรูปไข่นะครับผมหลังพัดยศนะครับ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับผมกรุงเทพมหานครนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับและนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระองค์นี้นะครับสำหรับนะครับผมพระเหรียญรูปไข่หลังพัดยศนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับ เป็นประเภทเหรียญยอดนิยมนะครับนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ห้านี้นะครับถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่หกนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมสามห่วงแบบนี้นะครับปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผม ท่านใดนะครับผมสนใจนะครับหรือว่าชอบใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเกษมสำนักสุสันไตรรักษ์นะครับผมจังหวัดลำปางนะครับ งดงามมากๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับ พระชินราชใบเสมานะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผม สำหรับพระชินราชนะครับผมใบเสมานะครับผมนี่นะครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับพี่ๆหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่แปดนะครับผมรายการนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับผมคุณแผนนะครับผมคุณแผนนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระขุนแผนนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆ นี่นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับสำหรับหมายเลขนี้หมายเลขที่แปดแล้วนะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นล็อกเก็ตพ่อกวยนะครับรุ่นพิเศษนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับสำหรับรายการที่เก้านี้แบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับล็อกเก็ตนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมรุ่นพิเศษนะครับ หมายเลขเก้าแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ ล็อกเก็ตนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับผมสำหรับล็อกเก็ตหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมพระผงของขวัญนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับหมายเลขสิบองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับนี่นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับหลวงพ่อสดนะครับผมวัดปากน้ำรุ่นที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมผมได้มาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆก็แบ่งปันให้พี่ๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วถูกใจหรือว่าชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะครับ แอด หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมสำหรับรายการที่สิบนี้นะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ พระผงของขวัญนะครับผม หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับ ถ้าได้ถูกใจนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมถัดมาครับอันนี้จะเป็นพระหูยานนะครับผมกรุลพบุรีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สำหรับรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ สำหรับพระหูยานนะครับผมกรุลพบุรีนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับดูผิวกันได้เลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับ ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสิบสองนะครับ เป็นพระมเหสวนนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผม สำหรับพระมเหสวนนะครับผมหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ นี่นะครับ รบกวนพี่ๆนะครับผมกดถูกใจนะครับผมกดติดตามนะครับไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระ เครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับผมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขสิบสามครับอันนี้เป็นเหรียญปู่แพ้วป่าวโรนะครับเหรียญนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญปู่แพ้วนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผม นี่นะครับปู่แพ้วนะครับป่าวโรนะครับพี่ๆ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ผิวสวยงดงามนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม วัดรังหมันนะครับผมรุ่นพิเศษนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับนี่นะครับ พ่อทองมาถาวโรนะครับ เหรียญนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อทองมานะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพนะครับผมติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามากันได้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับถาวโรนะครับพี่ๆ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนี่นะครับ วัดสว่างท่าสีนะครับผม นี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้านะครับอันนี้เป็นเหรียญกลมรุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะครับปีศูนย์สี่นะครับ รายการนี้หมายเลขที่สิบห้านะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับนี่นะครับ เหรียญพ่อกวยนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมเนี่ยนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผม สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบห้านะครับพี่ๆ อี พี นี้นะครับผมมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดรายการนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจหมายเลขไหนหรือว่าชอบใจองค์ไหนนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นรายการที่สิบห้านะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมาครับผมเป็นปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบหกนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่องค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม พระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับผมสำหรับนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังหลังยันสี่นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับสมเด็จเปลวเพลิงนะครับผมพ่อพรหมนะครับผมวัดช่องแคนะครับเหรียญองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จเปลวเพลิงนะครับผมหลวงพ่อพรหมถาวโรนะครับวัดช่องแคนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมรูปภาพก็มีให้รับชมทุกรายการนะครับ พระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผมเช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับรายการนั้นเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระปิดตานะครับอันนี้ผมน่าจะคิดว่าเป็นของหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับ องค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมหรือว่าพระครูยานวิลาสนั่นเองนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ดูมวลสารกันได้เลยนะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรูปภาพมีให้รับชมนะครับสอบถามเข้ามากันได้ครับถัดมาครับผมหมายเลขสิบเก้าครับอันนี้เป็นเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมหลังยันสี่นะครับผมองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม เอ่อสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเก้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหลังยันสี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับ ถัดมาครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับรุ่นแรกนะครับผมเมืองฉะเชิงเทรานะครับ ปีสองสี่หกศูนย์นะครับผมเหรียญนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับ พระพุทธโสธรนะครับผมเมืองฉะเชิงเทรานะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมาครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมรายการสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเนื้อเปียกทองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะครับ ด้านหลังนะครับผมจะมีคำว่ารวยทองนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พระสมเด็จเนื้อเปียกทององค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม พระสมเด็จนะครับผมพร้อมกล่องเดิมที่ผมได้มาเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อเปียกทองนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ปุ่มติดติดตามนะครับผมแล้วก็ปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามนะครับอย่าลืมกดไว้ให้กระผมด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับติดต่อมาได้นะครับ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ